วิธีติดตั้ง Netflix ใน แว่น Pico Ultra Pico 4 Ultra ตัวล่าสุดนะครับ ตอนนี้ผมสามารถเปิดดูได้แล้ว นี่นะครับ ก็ให้ใช้ Netflix เวอร์ชันเก่าต้องขอบคุณคุณ ทาตีด้วยนะครับ ที่ช่วยแนะนำเวอร์ชันนี้นะครับ ก็คือเวอร์ชัน8.123 นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชันล่าสุดจะเป็น 8.127 อันนี้จะลงไม่ได้ อันนี้ผมโหลดมาแล้วนะครับ 8.123 อันนี้ผมจะลองเปิดดูนะ นี่ครับติดตั้งได้ตัว 8.123 แต่ถ้าเป็น 8.127 ตัวล่าสุดนะครับ มันจะติดตั้งไม่ได้มันจะเด้งออกเลยนะครับ เพราะเขาเปลี่ยนแบบนามสกุลไฟล์เป็นแบบใหม่ ก็ถ้าใครใช้ Pico 4 Ultra อยู่แล้วถ้าเกิดอยากจะเล่น Netflix นะครับ ก็แนะนำเป็นตัวนี้ แต่ระบบเสียงจะดีไม่เท่ากับการใช้ Virtual Desktop นะครับ ผมรู้สึก Virtual Desktop เสียงจะดีกว่าเยอะเลย
คุณลูกค้าทำรายการอะไรคะ
ประท้วงหนี้ครับ
ตัวระบบเสียงใน ตัว Virtual Desktop ที่ผมฟังดูเสียงมันจะ
สินเชื่อก็ รายละเอียดประมาณนี้นะคะ
โอเคกว่าครับ
เอากลับไปศึกษาก่อนตัดสินใจ
แล้วก็มุมจออะไรต่างๆก็คือแบบ
สวัสดีค่ะ เชิญหมายเลข
จะเหมาะกว่า
A6 ที่ช่องบริการ
ไม่ได้อยากได้รายละเอียดอะ
7 ค่ะ
เราสามารถดูหนังไปแล้วก็
อยากได้เงินมากกว่า
search เว็บไปด้วยก็ได้ครับ ถ้าเราใช้ Virtual Desktop นะ แต่ Virtual Desktop นี้ผมซื้อมา 829 บาทนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ใช้เล่น VR Chat ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีแต่จอยแต่ว่า track ขามันไม่ติด ถ้า track ขาใช้จะต้องใช้ตัวโปรแกรมตัวนี้ ถ้าหากใคร อยากได้ลิงก์ตัว Netflix เวอร์ชัน1.23 นะครับ ตัวเก่าตัวนี้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ในใต้คลิปให้นะครับ อยู่ใน description ของคลิป YouTube